เดี๋ยวช่วยช่วยช่วยครับ
ก็
เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ เคยซื้อไปเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วก็กินแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเพราะว่าคนรอบข้างบอกว่า เออหน้าเธอดีขึ้น ริ้วรอยที่เป็นสีดำๆที่เรากดแผลไว้เงี้ย มันมันจางแล้วมันก็หาย
ทานไปประมาณกี่วันนะครับ
ทานไปหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะครับ
ใช่หนึ่งเดือน
แล้วก็อยากจะซื้ออีกไหมครับ
ก็เนี่ยซื้ออีกล็อตหนึ่งใช่ก็น่าจะกินได้ต่อเนื่อง กินแค่วันละเม็ดตอนมื้อเช้าก่อนทานข้าว
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเรื่องกลิ่นเป็นยังไงบ้างครับโอเค
ถ้าถ้ากินถ้าคุณกินก่อนทานข้าวมื้อเช้าอ่ะจะไม่เจอกลิ่น
อืม
ดี
ครับ แล้วเม็ดเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก
เม็ดกำลังพอดีกลืนง่าย
เม็ดครับ อ๋อ โอเค ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ